วันนี้ก็ได้ทำการ เช่า บูชาผ้ายันต์ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้เป็นสีแดง ก็ได้ทำการเช่าบูชามา ช่วงนี้ณปัจจุบันเนี่ยราคาหลวงพ่อรวยเนี่ยเริ่มลดลงก็ ก็ใครที่มีทุนทรัพย์ก็เริ่มช้อนเก็บได้ ปัจจุบันเนี่ยวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ราคาก็เริ่มลดลง เป็นเรื่องปกติ มีขึ้นก็ต้องมีลงเนี่ย ตอนที่พีคๆเลยเนี่ย เลื่อนสมณศักดิ์สีแดงเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย อย่างผืนเนี้ยก็ได้มาในราคา สองพันหนึ่งร้อย ก็คือถือว่าลง ก็ ช่วงเนี้ยจะเก็บก็ต้องรีบเก็บ เราก็มาดูกัน ผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์ ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทันหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่มรณภาพ เนี่ยเราก็มาดูกัน เนี่ย ความสวยงามของผ้ายัน นี่ตาปั๊มอยู่ตรงนี้ นี่ตาปั๊ม ตาปั๊ม วัดตะโก ก็ เบื้องต้นก็ หลักการดูแท้เก๊ก็ อย่างที่ผมบอกเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนิ้วเนี่ย จะต้องอยู่ ต่ำข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งอันนี้แท้ แต่ถ้าชนกันเนี่ย เก๊ แล้วก็ตรงไก่เนี่ย ถ้าหัวไก่เนี่ยเกือบชนกับวงกลมเนี่ย ก็เก๊ ของแท้ก็จะมีระยะห่างหน่อย เบื้องต้นที่ดูคร่าวๆนะ อันนี้ก็สวยงาม เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยสีแดง แต่ก่อนราคาแรงตอนนี้ราคาเริ่มลดลงก็ ใครที่มีทุนทรัพย์ ในการเก็บก็ควรจะเก็บช่วงนี้ที่ราคาลง ความสวยงาม สีสัน ถือว่าสวยป้ายแดง ตรงนี้จะเป็นรอย ถือว่าชัดอยู่ ใส่กรอบก็จะสวยงาม นี่ก็มาให้ชมกัน
ไปนั่งข้างๆพี่ไบร์ทสิดูด้วยกัน
ความสวยงาม
น้องไบร์ทขา ไม่งั้นแม่เอาไปเก็บนะ นั่งตรงนี้ ขามานี่
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเช่าวัตถุมงคลอะไรอีกก็จะมา แกะให้ดูความสวยงาม
นั่งอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวย
น้องไบร์ท
สีแดง
ถ้าเรื่องเยอะ
หลังจากที่ได้ผ้ายันมา ก็ได้ทำการส่ง ร้านใส่กรอบ เดี๋ยวเราก็มาชมความสวยงามของ ผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยสีแดงกัน ว่าจะสวยงามเพียงใด นี่ก็เป็น ความงดงาม ของผ้ายันต์ เลื่อนสมณศักดิ์ เมื่อใส่กรอบเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีความสวยงาม เบื้องต้นเดี๋ยวก็ ทำการเก็บไว้บูชา ใส่กรอบแล้วสวยมาก ลองดู ความสวยงาม เป็นผ้ายันต์ที่ได้รับความนิยมมากของหลวงพ่อรวย ผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์สีแดง ในรุ่นนี้ก็จะประกอบด้วยห้าสี มีสีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็เกล็ดเงินเกล็ดทอง อ๋ออันนี้รอยปั๊มก็อยู่ตรงนี้ ใส่กรอบแล้วก็สวยงามมาก